มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเลาะโขง เลยสิมานั่งสันเขาอยู่เลาะฝั่งโขงมื้อนี้ โอ้ยเหลียวไปเห็นประเทศลาวคิดฮอดไม่ออกทางลาวเด้ เฮ้เฮ้เฮ้ เออ นี่ทั้งโขงมื้อนี้ นั่งสันเขา เอ้ยสันเขาอยู่ริมน้ำโขง เฮ้ ลูซี่ไปใส่ละลูซี่ ฮะ เอาสิ นั่งฉันเขาเหมือนกันพี่น้อง สายลิงกระชนเบิ้งโขง อืมฉันเขา สายริมโขงให้คุณพ่อคุณแม่เบิ้ง บรรยากาศริมโขง ฉันข้าวริมโขงที่ริมโขง มีขนมพร้อม ใครจะกินอะไรเอ่ย โอ้ กินบ่ ลูซี่เพลูซี่ เข้าไปฉันเข้าไปเดี๋ยวบรรยากาศฟังโขงฟังเล่า ก่อนที่กลับขอนแก่น พาลูกน้องมาเลาะเที่ยวโขง นิดหน่อย นิดหน่อยกับลูซี่ ไม่มีออกสองตัวมาเป็นหมู่ ไม่ออกลูซี่ก็ไม่ออกนิดหน่อย หืม หืม บรรยากาศฝั่งโขง ไปบิณฑบาตผู้เต้านี่พี่น้อง บิณฑบาตผู้เต้าได้หลายเติบอยู่ นี่ออกใช้บาตรให้ก็ได้เฝ้ายากมากเฝ้ายากออกนี้ โดนได้ออกวัดที่หนึ่ง เข้าสายโค้ง ไปจีเป็นบ่าวเคยเที่ยวขามไปเล่า ไปเล่นอยู่ฟังเล่าจะเป็นบ่าว อยู่ใกล้บ้านมันข้ามไปได้มันโค้ง ปีน้ำโขงใสใสน้ำโขงใสงาม น้ำโขงใสงามดีสวยดี เบิ่งรูปไปออกน้ำโขงเห็นปะ เห็นน้ำโขงปะ ไหลสวยงามน้ำโขง อันนี้ลูซี่ไม่ออกลูซี่ กับไม่ออกนิดหน่อยมาน้ำ ลูซี่กับนิดน้อยไปเต้ก็ไปน้ำสองตัวเนี่ย น้ำโขง มันเนี่ยสันเขาแล้วก็สิเมื่อขอนแก่น สันเขาแล้วก็สิเมื่อขอนแก่นมือนี่ ก็ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ ญาติโยมเบิ่งให้ไม่ออกเบิ่ง บ่ได้มาหลายปีแล้ว หลายปีแล้ว ตั้งแต่บวช มาก็สิบกว่าพรรษา บ่ได้มาเลาะโขงจักเทีย วันนี้มีโอกาสก็เลยมานั่ง เออฉันข้าวอยู่ริมโขงนี่แหละ ไม่มีเพื่อนเอาไอ้เจ้าสองตัวนี่มาเป็นเพื่อน เดี๋ยวเขาถือว่าพระผีบ้า <laughs> ไปบิณฑบาตก็ได้กับข้าวอยู่ อาจารย์ก็บอกให้ไปสันในวัดน่ะ แต่ไม่อยากไป อยากมาชมน้ำโขงเที่ยวน้ำโขงเล่น เพราะว่าเราไม่ได้เห็นนานแล้ว ไม่ได้เห็นน้ำโขงนาน ก็เลยอยากมาเล่น นะคลิปนี้ก็ถ่ายให้แม่ออกเบิ่งจำเนี่ยเนาะอนุโมทนาเด้อสาธุสาธุ ไอ้นี่น้อย ไอ้นี่น้อย ไอ้ลูซี่ กินข้าวชมโขงกันเรา เอาไว้เจ้านี่ก็น่าไม่ออกเนาะ กับเขาก็หลายอยู่นี่มากับเขา บินบาทเศร้า ได้หลาย แม่ออกใส่บาทดีดีอนุโมทนาสาธุขอเจริญพร